สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุยต่อครับพ่อแม่พี่น้อง กล่องที่ 6 มันหั่นเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาต่อเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยครับ เป็นกล่องนี้กล่องที่ 7 ครับ อยู่สวนยางคือเก่าละพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันหั่นเอากล่องอยู่พุ้นเนาะเนี่ย ปลายในมือผมเนี่ย เดี๋ยวผมซูมดู นี่ เอาเรียบร้อยไปแล้วครับ กล่องมันหั่นนะ ทีนี้ผมมาเอาอีกกล่องหนึ่งเนาะ นี่ สิอยู่สวนยางคือเก่าละครับเนี่ย นี่ครับ กล่องนี้พ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ ที่ผมมาเฮ็ดคลิปนั่งตัดหญ้านะครับ นั่งกินไอ้ส้มหมกม่วงอ่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่กล่องนี้ เอาพ่อแม่พี่น้องลุยเลยครับ บ่ต้องลีลาครับ กล่องนี้แหละครับ ผมสิเปิด เดี๋ยวให้เตรียมตัวก่อนพ่อแม่พี่น้อง ให้เปิดกล่องแล้ว ให้เปิดกล่องเรียบร้อยแล้วก็สิถ่ายแล้วก็สิตัดเลยพ่อแม่พี่น้อง เอา เตรียมตัวจะเข้าก่อนครับ กล่องที่ 7 ครับผมพ่อแม่พี่น้อง กล่องที่ 7 ครับ ก็มีขาดคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง ขาดไปสองห่วงนี่ แต่ก็ดีกว่ากล่องบางหันอยู่ครับ เบิ่งสภาพภายในกล่องเพิ่น เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำหวานใกล้ๆเนาะ โอ้ย เบิ่งเด้อ มีแต่น้ำหวานทั้งนั้นครับเนี่ย ไป เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน เบิ่งแล้วก็สิลงมือตัดเลยแหละครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ หัวน้ำทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องนี่ แต่ว่าตรงนี้สิเป็นเกสรมันแล้วครับเนี่ย นี่ครับหัวน้ำ โอ้ย สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง เอา เดี๋ยวผมลงมือตัดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลุยเลยครับ มาพ่อแม่พี่น้อง กล่องที่ 7 ครับผม ลุยเลยครับ มาลุยเลยพ่อแม่พี่น้อง มา ตัดเลยครับผม อันนี้เป็นเกสร เดี๋ยวจังไปแยก โอ้ พ่อแม่พี่น้อง หัวน้ำ หัวน้ำล้วนๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่ง จับกล้องนะ โอ้ มีตัวผึ้ง นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ หัวหนามทั้งแท่งครับผมเนี่ย โอ้ นี่ก็แม่น เอ้า ตัวนี้สิเป็นตัวอ่อนเนาะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวผมจะแยกก่อน โอ้ ตัวนี้เป็นตัวอ่อนครับผม โอ้ย หัวหนามทั้งนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ เอา ตัดก่อนเลย หัวหนามครับผม หัวหนามทั้งแท่ง นี่ก็หัวหนามคือกันครับ เอ้า จับ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าฮวงมันบ่ขาดมันก็สิได้น้ำผึ้งดีแบบนี้แหละครับเนี่ย อู้ หัวหนามทั้งนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำๆ ครับ โอ้โห เหี่ย เหี่ยมาแล้ว เหี่ยมาแล้ว โอ้ ตัวนางก็มีครับผม ฟันเนี่ย ฟัน ฟัน นี่ตัวนางมันพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำผึ้งเดือน 5 ครับผม เลี้ยงผึ้งโพรงป่า ปีหนึ่งเก็บเทื่อหนึ่งครับผม ปีหนึ่งเก็บเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หัวหนามอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าฮังบ่ขาดมันสิดีจังซี่ล่ะครับ หัวหนามมันครับผม คือเก่าละพ่อแม่พี่น้อง มักคลิปที่ผมเฮ็ดนี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝากนะครับ ฝากนะ เลี้ยงผึ้งโพรงป่าพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ บ่ได้เอาหยังให้มันกินหรอกพ่อแม่พี่น้อง ให้มันหากินเองครับ ผึ้งที่ผมเลี้ยงนี่ บ่คือผึ้งพันธุ์เพิ่นเนาะ ผึ้งพันธุ์ไอ้ที่ว่าเพิ่นเอากล่องมาตั้งหั่นนะ เพิ่นเอาน้ำตาลเลี้ยงครับ โอ้ แผ่นนี่ เด้อพ่อแม่พี่น้อง แผ่นนี่ อู้ เบิ่ง เบิ่งครับ หัวหนาม นี่ตัวอ่อนมันครับผม เดี๋ยวแยกก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตัวอ่อนหลายคักครับ ฮังนี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง หัวหนามล้วนๆ เลยบัดนี้ จับกล้องดู โอ้ หัวใดเป็นหัวใดเนาะบัดนี้ เอา ขาด เอา
โอ้ โจก โจก
โอ้ย เสียดายเด้อ ปัดปัดปัด โอ้ เหี่ยไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมขอโทษหลายๆ เด้อครับ บางหันไอ้โทรศัพท์มันฮ้อนครับ มันดับไปเอง มันตัดไปเองครับ ไอ้ไอโฟน 13 ครับเนี่ย <laughs> มันดับไปเองพ่อแม่พี่น้อง ก็เหลือประมาณสองสามฮวงครับผม เอา เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาลุยครับพ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์ไอ้มันดับไปเองครับพ่อแม่พี่น้อง มา ยังบ่มีเงินซื้อกล้องโกโปรนำเพิ่นครับผม มาลุยต่อ ลุยต่อครับผม โอ้ ตัวนี้ฮวงขาดแล้วนี่ เดี๋ยว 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 เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง อู้ย ฮวงขาดแล้ว อุ้ย นี่ครับ มีแต่หัวหนาม โอ้ หัวหนามเต็มแผ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ มาอีกแล้ว ออกมา หัวหนามทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้อง นี่สิเป็นตัวนางมันครับผม โอ้ ตัวนางหลายครับ ฮังนี่ อู้ ไอ้นั่น นางพญา นางพญา อยู่ไสวะ โอ้ ถืกปัดไปแล้ว อยู่ไสน้อนางพญา ตัวยาวๆ ไปแล้ววะ หรือบ่แม่น หรือว่าตัวผู้วะ นี่ตัวนางครับผม พ่อแม่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยว แยกออกก่อน ตัวนางหน่อยหนึ่ง โอ้ ผิดพลาดจังใด ขอโทษขออภัยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือใหม่ ตะกุกตะกักอิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เอา จับกล้อง จับกล้อง หัวหนามอีกแล้ว หัวหนามล้วนๆ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะ โอ้ย ยังบ่ดับ <laughs> ย่านโทรศัพท์ดับครับผม เอาเร็ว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  พ่นใส่คนแน่เนี่ย โอ้ ถืกตอดแล้ว <laughs> เก็บเถอะ จับก่อน โอ้ หัวน้ำมันล้วนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม ไปแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จับ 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 หัวน้ำครับ บ่ได้จ่งไว้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิดเลยครับ คือถ้าว่าถ้าเผิ้งเพิ่นสิย้ายก็ให้เพิ่นย้ายครับ ถ้าเพิ่นอยู่ก็อยู่ครับผม
จับตรงนี้
โอ้ ฮวงนี่ที่ว่ามันขาดลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ฮวงที่ขาด อากาศมันร้อนมันเลยขาดครับผม ดีที่ว่าขาดบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว ผมมาตัดฝั่งพี้ก่อน เดี๋ยวแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้หัวน้ำ นี่ครับ เอาออกจากฮังให้เพิ่นก่อน เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้ผมก็สิปิดฝาเนาะ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กล่องที่ 7 ตัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมสิประกอบฝาแล้วก็สิยกไปไว้หม่องเก่ามันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยกไปแล้วเดี๋ยวผมจังสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ครับผม นี่พ่อแม่พี่น้อง สองกล่องเด้อครับเนี่ย ตัวนี้มีแต่หัวน้ำมันเนาะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ ได้ประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้อง ผึ้งสองกล่อง ตัวนี้สิเป็นตัวนางเพิ่นเนาะ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกล่องมัน นี่ ผมยกมาไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ พู้น ที่เพิ่นไปหากินมา เพิ่นเกาะอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาเข้าในกล่องคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าถ้าเพิ่นสิย้ายก็ให้เพิ่นย้ายเนาะ บ่ว่ากัน นี่ครับ น้ำผึ้งเดือน 5 ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับ นี่แหละครับ เก็บผลผลิตครับ กล่องนี้กล่องที่ 7 ครับผม สุดยอดครับ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ตอมจังไง <laughs> ใส่หมวก ถ้าบ่ใส่หมวกนี่
มีแต่หัว มีแต่เต็มเลยนะ บนหัว
เจ๊ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่เห็นเนาะ เบิ่งเด้อ
ก้มลงเนี่ย ตั้งกล้องขึ้นเลย ก้มลง
อ๋อ เนี่ย อยู่กลางหัวพุ้นพ่อแม่พี่น้อง เออ เอาละ เออ เอาละพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะ ภารกิจเอากล่องผึ้งมื้อนี้ครับ เลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายของไอ้สองกล่องนี่เนาะ ที่เก็บนี่เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง ฝากแหน่เด้อครับ เดี๋ยวมาสวัสดีก่อนเด้อ เดี๋ยวผมสิจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีก่อนไหม โอเค ครับ ผมกะสิลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สุดยอดครับผม